อ่ะมาเลยค่ะต่อแถวรับป๊อปคอร์นเลยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมากินของฟรี
รับป๊อปคอร์นเลยค่ะพี่ ทางด้านนี้เลยเนี่ยทอดมันมาถึงร้านในงานนี้แน่นอนไปต่อแถวรับป๊อปคอร์นเลยอ่ะซื้ออะไรมาไปต่อแถวรับป๊อปคอร์นมาแล้วไปรับป๊อปคอร์นก่อนนี่ซื้อเค้กมาแน่นอนทางด้านนี้เลยค่ะ
เอาไงเอาไง
โค้งค่ะโค้งค่ะมาสองคนรับไปเลยสองคนค่ะไปเร็วอยากให้จริงๆนะคะใครซื้ออะไรวันนี้บอกเลยว่าอยากให้มานะคะรับป๊อปคอร์น
เอาเปล่า
เอาดิ
ฟรีกลับบ้านไป
เอาเดี๋ยวเอาให้
นะคะร่วมกิจกรรมพิเศษเราอยากให้นะคะป๊อปคอร์นเนี่ยวันนี้พี่เขาให้เลือกเลยนะคะ
เออ
ของฟรีของฟรี
ผมได้2 รสชาติเลย
เอา
จะมีตัวที่เป็นนะคะวิงแซบ
เราไม่เล่น เสียตังค์เราเล่นกินฟรี
แล้วก็จะมีตัวที่เป็นชีสด้วยนะคะนี่อร่อยนะคะเรียกว่าทานกันแบบฟรีๆวันนี้วันสุดท้ายละเราอยากเติมเต็มความสนุกให้กับทุกคนนะคะในงานนี้นะคะเรียกว่า
กลับได้แล้ว
Funny Face Taste 30 Fair ค่ะ เรียนเชิญนะคะรับป๊อปคอร์นไปหรือยังซื้อของเรียบร้อยแล้วมารับป๊อปคอร์นได้เลยนะคะใครซื้ออะไรในงานนี้ต่อแถวรับป๊อปคอร์นได้ สายไหมก็มีค่ะ สายไหมก็มีต่อแถวได้เลยนะ
เอาอะไร
ฮะอะไรมึงรวยแหละ
คะ เรียนเชิญนะคะขอบพระคุณนะ
วิ่งแซ่บ
เออไม่แซ่บ
คะ นี่หลายคนซื้อนี่ทางด้านนี้ซื้อ gift shop มาแล้วค่ะตัวเองซื้อ gift shop มาเยอะเลยทางด้านนี้ไปรับนะคะป๊อปคอร์นได้นะทางด้านนี้ไปรับป๊อปคอร์นได้นะคะเรียนเชิญนะเราอยากแจกมากๆนะคะเรียนเชิญทุกๆคนเลย
ไปเราไปเอาสายใหม่ด้วย
ใครซื้อของในงานนี้เสื้อผ้า ของกินนะคะหรือจะเป็นชาสักหนึ่งแก้ว ลูกชิ้นสักหนึ่งไม้ gift shop นะคะ gift สักหนึ่งคู่
โอ้ยขึ้นจมูกเลยนะ
เคสมือถือสักหนึ่งอันได้หมดเลยค่ะ ไปรับนะคะป๊อปคอร์นได้เลยวันนี้อยากแจกจริงๆนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนี่สาวสวยซื้อขนมปังมารับป๊อปคอร์นก่อน
เอาเพื่อน
นะ
ลูกมาเร็วแจกป๊อปคอร์นเนี่ยให้สองคนเลยไปต่อแถวเลยนี่ไม่มีแถวเลยเชิญเลยค่ะรับได้นะคะ
ไอสัตว์เดี๋ยวจะถ่ายวีดีโอไว้
นี่หลายๆคนถือถุงมาอยู่เนี่ยนะคะใครซื้ออะไรในงานนี้ไปรับได้เราอยากแจกจริงๆค่ะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะพิเศษมากๆมากันทั้งแก๊งเดี๋ยวให้ทั้งแก๊งเลยมารับป๊อปคอร์นได้นะตัวเองใครซื้อของในงานนี้ไปรับป๊อปคอร์นได้เลยค่ะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะโค้งสุดท้ายจริงๆเพราะว่าในงาน
ไปโค้งสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายเราซื้ออะไรกัน
นี้เราเติมเต็มนะคะส่งต่อความสนุกให้นะคะ
เราซื้ออะไรกัน
เรากินฟรีก่อน
สายไหมรับฟรีนะคะเด็กๆไปรับสายไหมได้นะต่อแถวรับสายไหมได้เลยนะคะใครอยากได้สายไหมต่อแถวได้เลยฟรีค่ะสายไหมฟรีนะคะรับได้ใครซื้อสินค้าในงานมารับป๊อปคอร์นค่ะป๊อปคอร์นมาเร็วต่อแถวสองแถวเลยสายไหมด้วยป๊อปคอร์นด้วยนะอยากให้ค่ะอยากแจก รับได้เลยค่ะตอนนี้เราจะมีเวลาสำหรับการแจกรอบนี้จนถึงช่วงแค่6 โมงเท่านั้นนะคะใครอยากถ่ายรูปเก็บภาพกับพี่โบโซเรียนเชิญนะคะเดี๋ยว6 โมงพี่โบโซกลับบ้านแล้วนะดังนั้นใครจะถ่ายภาพก็ตอนนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาดีมากๆแวะมาถ่ายภาพได้เลยซื้อสินค้าในงานนี้มารับป๊อปคอร์นได้ซื้อ
ของฟรีมันอร่อยจริง
จากเงี้ย
สินค้าอะไรก็ได้ในงานนี้รับป๊อปคอร์นได้เลยค่ะไม่จำกัดยอดด้วยนะคะ ซื้อน้ำแก้วเดียวอุ้ยซื้อนี่สตรอเบอรี่เคลือบมาลูกไปรับป๊อปคอร์นแจกป๊อปคอร์นฟรีไปเลยลูกเข้าแถวเลยค่ะ นี่ซื้อของมาในงานนี้ใช่ไหมคะนี่เลยค่ะต่อแถวเลยค่ะรับป๊อปคอร์นค่ะแจกป๊อปคอร์นฟรีค่ะแถวไม่ยาวนะเอาจริงเนี่ย4
เดี๋ยวกินด้วยกันเดี๋ยวกินด้วยกันกับกูดีกว่าตอนนี้
คน 5 คนไปเลยรับเลยแจกให้ไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะของสุดท้ายแล้วนะคะอยากแจกให้สำหรับทุกท่านที่วันนี้เรามาเดินเล่นช้อปปิ้งกันในงานนี้นะคะจุใจแน่นอนนะคะแล้วก็งานดีๆแบบนี้นะคะติดตามกันได้วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะแต่แน่นอนว่าเราจะมีความสนุกนะคะแล้วก็งานดีๆมาให้คุณได้ช็อปกันแบบนี้ค่ะตลอดทั้งปีแน่นอนนะคะติดตามความสนุกกันได้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ใครที่ซื้อสินค้านะคะภายในงาน Funny Face Test 30 Fair อะไรก็ได้ถือถุงมาเลยซื้อของกินซื้อ
ได้แล้วของ ฟรีของฟรี ไป
อร่อยปะ
ขนมซื้อเค้กซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าซื้อแว่นตาตัดแว่นติดฟิล์มโทรศัพท์ค่ะ
อร่อยของฟรีอร่อย
อ่ะ
ได้หมดเลยมารับป๊อปคอร์นได้ฟรีนะคะเราจะให้เวลาจนถึงช่วงประมาณ 6 โมงนะคะแล้วก็
โทรศัพท์ไปบ้าน หยุดก็หยุดถ่ายอะ หยุดถ่ายต่อ
กดแล้ว
สายไหมตอนนี้สายไหมฟรี
กดแล้ว